ปอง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 เจอกันอีกแล้วนะคะ กับวิชาอะไรเอ่ย วิชาภาษาไทยนะคะ วิชาภาษาไทยนะคะ วิชานี้จะเป็นหนังสือเล่มไหนคะ หนังสือเล่มไหน หนังสือ เล่มนี้เลยค่ะ อ่านออกเขียนได้นะคะ อ่านออกเขียนได้ เล่มไหนเอ่ย นักเรียนจำได้ไหม ติ๊กตอก ติ๊กตอก เล่มนี้เลยนะคะ อ่านออกเขียนได้เล่มนี้ค่ะ นะคะ วันนี้คุณครูจะมาทบทวนนะคะสำหรับคนไหนนะคะที่เก่งอยู่แล้วนะคะ เขียนผ่านไปแล้วไม่เป็นไรนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนให้เรียนสะกดนะคะ ให้นักเรียนอ่านอีกรอบนะคะ และอธิบายสำหรับนักเรียนคนไหนที่ยังทำไม่เสร็จยังไม่ทันได้ทำโอ้ยงงจังไม่รู้จะทำอันไหนก่อนคุณครูขานะคะได้ค่ะ วันนี้คุณครูจะมา พานักเรียนเข้ามาเรียนวิชาภาษาไทยการอ่านออกเขียนได้นะคะ เล่มนี้หยิบขึ้นมาสีส้มนะคะ เปิดไปหน้าไหนคะลูก ยังนะคะครูยังพูดไม่หมด อ่าวิชาวิชานี้โดยคุณครูอะไรคะ โดยคุณครูสุภาภักดิ์รักษาเงินนะคะ โรงเรียนอนุบาลศรีสุทโธนะคะ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสามนะคะ เราจะมาเรียนวิชานี้ก่อนอื่นนะคะ ก่อนจะเรียนนะคะ โรงเรียนเราหรือก็ห้องของเรานะส่วนใหญ่เราจะต้องทำอะไรก่อน ตอนเช้าก่อนจะเรียนเอาเลยค่ะ เราต้องมารู้จักกับพยัญชนะ สี่สิบสี่ ตัวกันก่อนนะคะ พูดทุกวันพูดทุกครั้งพูดตลอดนะคะ นักเรียนจะได้เกิดภาพเกิดความจำนะคะ พยัญชนะ สี่สิบสี่ ตัวนี้นะคะ พยัญชนะ สี่สิบสี่ ตัวนี้ นะคะ นักเรียนท่องได้บางคนท่องเป็นนกแก้วนกขุนทองนะคะ ท่องไปเสร็จแล้วนักเรียนจะต้องออกเสียงให้เป็นนะคะ อันนี้ ตัวนี้ออกเสียงอะไรคะ ออกเสียงกอนะคะ ตัวที่สองออกเสียงอะไรคะ ออกเสียงขอนะคะ ต่อไปตัวนี้ออกเสียงอะไรเอ่ย ออกเสียงให้คุณครูสิคะ ถอถุงออกเสียงอะไรคะ ถอถูกต้องนะคะ ทอทหารออกเสียง ทอเก่งมากนะคะ ต่อไปทอธงออกเสียง ทอนะคะ สามตัวนี้จะออกเสียงคล้ายๆกันนะคะ แต่เวลาเขียนไม่มันไม่เหมือนกันนะคะ ต่อไปนอหนูออกเสียงอะไรคะ นอเยี่ยมมาก อันนี้ออกเสียงบอ ปอ ผอ ฝอ พอ ฟอ พอ นะคะ พอพานกับพอสำเภาจะออกเสียงคล้ายกันนะคะ เหมือนกันนะคะ แต่เวลาเขียนคำอาจจะไม่เหมือนกันใช้ ใช้คำไม่เหมือนกันนะคะ ต่อมามอม้าออกเสียงมอ ยอ รอ ลอ นะคะ ออกเสียงคล้ายกันแต่ว่าตัวใดตัวหนึ่งจะผันเสียงคะ ผันลิ้นด้วยอะค่ะ รอรอเรือนะคะ ผันลิ้นด้วยนะคะ ตัวนี้ออกเสียง วอ สอ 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 น่ะ ทำไมสามตัวนี้คุณครูออกเสียงเหมือนกันเลย เพราะเป็นสอสาราคำข้างหน้าว่าสอใช่ไหม ก็ออกเสียงสอ ตัวนี้ก็ สอบอฤาษีข้างหน้ามันออกเสียงสอ มันก็ต้องเป็นสอนะคะ สอเสือข้างหน้าออกเสียงสอนะคะ แต่การใช้คำมันจะไม่ไม่เหมือนกัน อย่างเช่นคำว่าศาลาเห็นไหมนักเรียนคะ ศาลาต้องใช้สอศาลานะคะ เสือต้องใช้สอเสือนะคะ ฤาษีต้องใช้สอบฤาษีนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องออกเสียงนะคะ ออกเสียงเหมือนกันแต่การเขียนไม่เหมือนกันดูจากคำแต่ละคำนะคะ นักเรียนต้องจำคำให้ได้ด้วยนะคะ หอหีบออกเสียงหอ ลอจุฬาออกเสียงลออ่ะลอตัวนี้นะคะ เหมือนกันเลยกับรอเรือ ลอลิง ลอจุฬานะคะ นักเรียนจะสลับกันบางคนนะคะ อย่างเช่นคำว่ากีฬานะคะ กีฬา นักเรียนกอไก่สระอีคำว่าลาบางคนใส่รอเรือนะคะ แต่ไม่ใช่ ต้องใส่รอจุฬาแล้วเติมด้วยสระอา กีฬานะลูก ต่อไปอันนี้ออ่างออกเสียงอนะคะฮอนฮูกออกเสียงฮอนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ ท่องทุกวันเลยคือท่องอะไรคะ เวลาคุณครูให้มาใน เข้าเรียนในชั่วโมงแรกนะคะ โฮมรูมครูจะให้นักเรียนท่องเลยใช่ไหมคะ สระใช่ไหมคะ โอเค วันนี้เราก็มาท่องสระกันก่อน อันนี้สระ อะ อิ อึ นะคะ อะ อิ อึ เนี่ย แต่เวลาเราท่องเราจะต้องท่องมาจากฝั่งทางนี้นะคะ ไม่ใช่ท่องลงมาข้างล่าง อะ อา อิ อี อึ อือ อุ อู เอ เอ แอะ แอ โอ โอ อ อ นะคะ ต่อไป นะคะไปอีกหน้าหนึ่งนะคะ หน้านี้อะไรเอ่ยอ้อลืมไปอีกแล้วสระอะไรวะ โอ้คุณครูนี่โง่จังเลยนักเรียนจะฉลาดหรือเปล่าอ๋อจำไม่ได้สระอะไรนะ อ่าได้ยินแว่วๆมามีคนพูดมาว่าเออเยี่ยมมากนะคะสระเออต้องเติมสระอะเข้าไปด้วยเออ เออ เอีย เอีย เอือเอือ อัวอัว ตัวนี้นะคะหัวเข้าอย่าลืออย่าลืมนะคะต้องเป็นรอนะคะพันลิ้นด้วยนะคะ รึ รือ ลือ ลือ อันนี้สระอะไรคะ สระอำนะคะอำนะคะ อันนี้สระไอไม้ม้วนออกเสียงไอ นะคะอันนี้สระไอไม้มาลายออกเสียงไอเหมือนเดิมนะคะแต่ไอไม้ม้วนกับไอไม้มาลายเวลาเราเขียนนะคะเราต้องดูคำศัพท์ก่อนนะคะว่าคำไหนที่ใช้สระไอไม้มาลายหรือคำไหนที่ใช้สระไอไม้ม้วนนะคะบางคนชอบเขียนผิดนะคะใส่สระไอผิดบางคนใส่ไม้หันอากาศยอยักษ์อย่างเงี้ยผิดนะคะต่อไปสระอะไรคะ A R เอานะคะเอานะคะพูดสิคะเอานะคะ ส่วนวรรณยุกต์นักเรียนรู้อยู่แล้ววรรณยุกต์มีเอกโทตรีจัตตะวานะคะโอเคต่อไปหน้านี้เลยค่ะเปิดไปนะคะหนังสือเล่มนี้เลยยกขึ้นมานะคะ หนังสือเล่มนี้เปิดไปบทที่เจ็ดโอ้โหไปเร็วมากค่ะคุณครูไปบทที่เจ็ดแล้วเหรอ ไม่ใช่อะไรนะคะเพราะว่านักเรียนหลายคนที่มาโรงเรียนสองสัปดาห์เมื่อกี้นะคะสองสัปดาห์ที่เรามาเจอออนไซต์นะคะเราเรียนทุกวันนะคะ เราก็เลยไปเร็วหน่อยนะคะบทที่เจ็ดนะคะหน้าที่สามสิบเท่าไหร่สามสิบสี่นะคะอ่ะบางคนท่องได้เป็นนกแก้วนกขุนทองแต่ยังสะกดไม่ได้ใช่หรือไม่คะ หอนออูหนู มออา มากออะกะหอนออูหนู มออีมี หนู นา กะหนูมีนะคะ นักเรียนไม่ได้ท่องแบบนี้บางคนท่องมาหนูนามา มานี่สิได้เลยแต่ยังสะกดไม่ถูกต้องนะคะบทที่เจ็ดก็คือสระอินะคะสระอิพูดสิคะสระอิ สระอิเป็นสระเสียงสั้นหรือเสียงยาว เสียงสั้นหรือเสียงยาวคะ โอ้สระอิเป็นสระเสียงสั้นเพราะว่าอิแล้วก็หยุดไปเลยใช่หรือไม่เขาเรียกว่าสระเสียงสั้น ต่อไปคุณครูจะเริ่มแล้วนะคะมาสะกดพร้อมกันนะคะหอนออูหนู มออา มากออะกะหอนออูหนูมออีมีหนูนากะหนูมี หอนออูหนูมออามา มออา มานออีนีนีเอกนี่ สอ ซอนะคะซอซอโซ่ออกเสียงซอซออี ซิ นะคะหนูมามานี่ซินะคะ สรออะสระนะคะตัวนี้จะอ่านว่าสระนะคะสรออะสระสะกดใหม่ค่ะสรออะสระเก่งมากออีอิ มออะมะลออิลิลออาลานะคะสระอิมะลิลาเอาอีกครั้งค่ะสระอิ มะลิลานะคะต่อไปหอนออูหนูมออีมีหอนออีหนีมออามาหออาหา หนูมีหนีมาหาอีกรอบค่ะหนูมีหนีมาหา นะคะ สรออะ สระ ออา อามออามาดออูดูซอโซออกเสียงซอซออีซินะคะสระอามาดูซินะคะอันนี้คือหนูอะไรคะหนูมา หนูมีมะลิลาเขาเขียนลงไปในกระดานนะคะมาทีนี้เรามาท่องกัน หนูมากะหนูมีนะคะต่อมาหนูมามานี่สิ สระอิ มะลิลา หนูมีหนีมาหาสระอามาดูสินะคะ ให้นักเรียนกลับไปท่องอีกรอบนะคะต่อมานะคะให้อ่านหออิหินะคะหออิหิให้คุณครูสะกดตรงข้างหน้าต่อมาก็อ่านว่าหิมะนะคะนักเรียนรู้อยู่แล้วว่าตัวนี้มออะมะนะ หออิหิ หิมะนะคะอ่าเริ่มเลยค่ะหอหีบสระอินะคะหอหีบผสมกับสระอิหออิหิพูดสิคะ หออิหิ หิมะชออาชาลออีลีชาลีมออามาดออูดูมาดูหออิหิมออะมะ หิมะชาลีมาดูหิมะนะคะต่อไปชอซอโซ่นะคะซออิ ซิ ซออิซิดออูดูซออิซิดูซินะคะดูซิหิอะไรคะหิมะมีอะไรคะมีสองตาเก่งมากนะคะต่อไปชอช้างออกเสียงชอชออิชิชออิชิราชินีนะคะรออาราชออิชินออีนีราชินีนะคะมออามาดออูดูหออิหิมออะมะราชินีมาดูหิมะนะคะต่อไปลอจุลาออกเสียงลอนะลูกลออิลิลออิลินาฬิกาเห็นไหมคะลิกาน่ะไม่ใช่ลอลิงสระอินะบางคนเขียนผิดนาฬิกาใส่ลอลิงนะคะนาฬิกานะคะต่อไปรออาราชออาชาดออูดูนออานาลออิลิกออาการาชาดูนาฬิกาเห็นไหมพระราชามีนาฬิกาสมัยก่อนนะคะมีนาฬิกาด้วยต่อไปมอม้าสระอิมอม้าออกเสียงอะไรคะมอม้าออกเสียงมอมออิมิมออิมินะคะมิมีมิมีนะคะสิบนาฬิกามิมีหิมะพูดใหม่ค่ะสิบนาฬิกามิมีหิมะนะคะต่อไปหน้าต่อไปนะคะนักเรียนเห็นไหมคะหัดอ่านแล้วระบายสีให้นักเรียนหัดอ่านคำในตัวนี้เสร็จแล้วให้นักเรียนระบายสีนะคะกออะกะปออีปีอ่านว่ากะปีนะคะระบายสีกะปิให้ถูกต้องด้วยไม่ใช่ระบายสีเขียวมาหมดเลยนะคะต่อไปมออะมะลออีลิอ่านว่ามะลินะคะต่อไปหออีหิมออะมะอ่านว่าหิมะนะคะต่อไปนะคะให้นักเรียนเขียนตามรอยนะคะแล้วหัดอ่านนะคะกอไก่สระอินะคะกออีกินะคะต่อไปจอจานสระอิจออีจินะคะหอหีบสระอิหออีหินะคะตอเต่าสระอิตออีตินะคะทอทหารสระอิทออิทินะคะนอหนูสระอินออีนินะคะบอใบไม้สระอิบออีบีนะคะปอปลาสระอิปออี ปินะคะพอพึ่งสระอิพออีพินะคะพอพานสระอิพออีพินะคะรอเรือสระอิรออีรินะคะวอแหวนสระอิวออีวินะคะตัวนี้ให้นักเรียนไปอ่านนะคะแล้วสะกดนะคะสะกดเสร็จแล้วให้นักเรียนระบายสีด้วยนะคะต่อมานะคะนำคำที่กำหนดให้นะคะเขียนเรียงกันแล้วหัดอ่านนะคะคำที่กำหนดให้ที่อยู่ในตารางนี้นะคะมีกอไก่สระอะแล้วก็เครื่องหมายบวกแล้วตามด้วยปอปลาสระอิใช่หรือไม่ปอปลาสระอิใช่หรือไม่นะคะใช่นะคะต่อมาคุณครูจะบอกนะคะถ้าเขาเขียนเครื่องหมายบวกนักเรียนไม่ต้องไปเขียนตามนะลูกนะเขาเขียนว่ากะปินักเรียนก็เขียนว่ากะปิโดยลบเครื่องหมายอะไรออกคะเครื่องหมายบวกออกใช่หรือไม่นะคะต่อไปบออีบินะคะบวกกับดออาดา อ่านว่าบิอะไรคะบิอะไรคะ บิดาพูดสิคะ บิดานะคะมีมีนักเรียนอนุบาลมาเล่นกับคุณครูนะคะต่อไปหออีหิมออะมะนักเรียนก็เขียนคำว่าหิมะลงไปในนี้นะคะแล้วสะกดด้วยนะคะต่อไปก็อากะทออิทินะคะกะทินักเรียนเขียนลงไปในช่องว่างนะคะต่อมานะคะด้านล่างนี้นะคะคำว่ามีกะปินะคะมีกะปิเขาเขียนเครื่องหมายบวกนะคะแล้วเขาก็เขียนห่างกันมออีมีกออากะปออีปิเวลาเราเขียนเขียนต่อกันแบบนี้เลยนะคะมีกะปินะคะต่อไปรออาราชออิชินออีนีเราก็เขียนต่อกันเป็นราชินีคำต่อมาหออาหามออะมะรออิลินะคะเขียนว่าหามะลิลงตรงนี้นะคะเติมลงไปต่อไปนออานาลออิลิกออากาเขียนว่านาลิกาเก่งมากนะคะต่อมานักเรียนดูในหน้าที่สามสิบแปด หน้าสามสิบแปดคุณครูให้นักเรียนหัดอ่านให้คล่องแล้วระบายสีดาวนะคะระบายสีดาวนี่ระบายสีให้มันเต็มถ้าอ่านเก่งสามดาวนะคะอ่านไม่เก่งสองไม่อ่านเลย อ่านอื้ออะอะให้หนึ่งนะคะให้หนึ่งดาวนักเรียนอ่านแล้วระบายสีเองถ้าอื้ออะอะระบายดาวเดียวนะ ระบายเก่งหน่อยก็เอออ่านเก่งหน่อยก็สองดาวอ่านเก่งมากๆสามดาวอย่าโกหกคุณครูนะคะคุณครูรู้นะโอเคมาสะกดตามคุณครูนะคะบออีบิดออาดาจออะจะบิดาจะพออาพาปออีปิตออีติพาปิติพูดสิคะ
ทำไมเมาส์คุณครูใหญ่
ต่อไป มออา มาดออูดูลออาลามาดูลานะคะต่อไปมออะมะลออีลิพออาพามะลิพาชออะชะนออีนีมออามาชะนีมา จออะจะทออาทาสออีสีจะทาสีเก่งมากนะคะตออาตาสออีสีมออามาตาสีมาต่อไปกอแอแกจออะจะหออาหาแกจะหานะคะต่อไปกออะกะปออีปิดออีดีอ่านว่ากะปิดีนะคะต่อต่อไปมออามาดออูดูซอโซออกเสียงซอซออีซีมาดูซีนะคะต่อไปมออีมีฝออาฝาชออีชีมีฝาชีนะคะมออีมีกออะกะลออาลามีกะลาทีนี้เราสะกดแล้วเรามาอ่าน คำต่อกันเลยนะคะ อ่านตามนะคะบิดาจะพาปิติมาดูลาอีกครั้งบิดาจะพาปิติมาดูลาต่อไป มะลิพาชะนีมาจะทาสีอีกครั้งมะลิพาชะนีมาจะทาสีต่อไปตาสีมาแกจะหากะปิดีอีกรอบตาสีมาแกจะหากะปิดี ต่อไปมาดูซีมีฝาชีมีกะลาอีกรอบมาดูซีมีฝาชีมีกะลานะคะต่อไปนะคะ ข้างล่างนี้นะคะให้นักเรียนหาสิ่งของทางด้านซ้ายมือมุมนี้เลยซ้ายมือที่ซ่อนอยู่ในภาพใหญ่ให้เจอแล้วระบายสีนะลูก หาเจอปุ๊บระบายสีในภาพเลยอันไหนที่ไม่มีอยู่ด้านซ้ายไม่ต้องระบายโอเคไหมโอเค นะคะต่อไปหน้านี้คุณครูหามาเพิ่มเติมนะคะเป็นประโยคนะคะที่ผสมกับพยัญชนะนะคะ ประโยค ผสมพยัญชนะกับสระนะคะกลายเป็นประโยคนะคะเราเอามารวมกันหลายๆคำเป็นประโยคนะคะต่อไปตออาตาสออาสาชออูชูมออือมือถออือถือกออะกะลออาลาตาชู เออไม่ใช่นะคะตาสาชูมือถือกะลานะคะขออภัยด้วยเมื่อกี้ต่อไปชออะชะนออีนีตออีตีฝออาฝาชออีชีทออะทะลออุรู้อ่านว่าชะนีตีฝาชีทะลุนะคะต่อไปออาอาดออูดูคออูคูนออา นามออีมีรออูรูงออูงูกออะกะปออะปะนะคะอาดูคูนามีรูงูกะปะนะลูกโอเคต่อไปมออา มานออีนีมออีมีวออีวิชออาชากออะกะรออีริ no no ขอโทษนะคะกออีกิรออีริยออายาดออีดีมานีมีวิชากะกิริยาดีนะคะตัวกะกับกิอยู่ติดกันคุณครูก็เลย เอ่อ อ่านผิดไปนะคะก็ไม่เป็นไรให้นักเรียนไปฝึกอ่านนะคะการบ้านของเราผ่อนคลายวันนี้คนไหนที่ทำแล้วไม่เป็นไรหัดสะกดนะลูกนะ หัดสะกดหัดเขียนนะคะต่อไปนะคะนี่จำได้ไหมคุณครูอะไรคะเนี่ย ครูเบนนะคะครูสุภศรสอนวิชาภาษาวิชาสังคมนะคะนี่คุณครูดารุณีสอนชั้นป หนึ่งทับสาม คุณครูสุภาภักดิ์รักษาเงินสอนชั้นป หนึ่งทับสี่ คุณครูพัชรีพรป่าจันสอนป หนึ่งทับหกนะคะคุณครู อาเฟมหรือคุณครูทศวรรษสอนป หนึ่งทับเจ็ดร่วมกับคุณครูปานจันนะคะ โอเค อย่าลืมนะคะอีกไม่นานเราก็เจอกันดูแลสุขภาพด้วยสำหรับวันนี้คุณครูก็มีแค่นี้สวัสดีค่ะ